นะครับเริ่มเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะบะบาบุนฟีอะห์กามิลฮาวาละ บทที่ว่าด้วยกับเรื่องฮุกกลมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ โอนหนี้อัลฮาวาละ ตรงนี้เนี่ยนะครับคำว่าอัลฮาวาละเนี่ยเดิมทีเดียวมันมันมันมาจากคำว่า ตัวฮาตัววาวตัว ลามนะครับ สามตัวเนี่ยมันจะความหมายของมันจะเป็นเป็นในลักษณะของการ ของการ โยกย้ายถ่ายโอนของการการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนมือ อะไรพวกนี้นะความหมายแต่ว่า ในบรรดานักฟุกฮะเนี่ยเขาก็ เอามาตั้งชื่อเป็นสั้นๆนะอัลฮาวาละว่าอัลฮาวาละแปลว่าการ การถ่ายโอนการโยกย้ายถ่ายโอนซึ่งในที่นี้เนี่ยอลิฟลามตัวเนี้ยครับ เป็นอลิฟลามที่บ่งถึงลิลอาฮดีนะเขาในอลิฟลามในภาษาอาหรับเนี่ยคำว่าอัลอัลอัลทั้งหลายเนี่ยอัลกิตาบูอัลกอลามู อัลรอจูลูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมันจะมีความหมายได้สองทางก็คือหนึ่งจะแปลว่า ทุกๆนะ กับอันที่สองก็แปลว่าอะไรครับอันนั้นสิ่งนั้นซึ่งเป็นที่รู้กันระหว่าง คนพูดกับคนฟัง เช่น ความหมายได้อย่างเช่นอะไรว่าคุลิกอลอินซานุดออีฟาและมนุษย์นั้นถูกบังเกิดมาในสภาพที่อ่อนแอก็จะแปลว่ามนุษย์ทุกคน ส่วนคำว่าอะไรครับเอ่ออย่างเช่นอะไรครับ อินนาอัรซัลนาอิลัยกุมรอซูลันชาฮิดันอะลัยกุมกะมาอัรซัลนาอิลาฟิรเอานะรอซูลาฟะอาซาฟิรเอานุรรอซูล แล้ว ฟิรเอาก็ฝ่าฝืนรอซูลท่านนั้น เพราะนั้นคำว่าอัลรอซูลในที่นี้ก็จะแปลว่ารอซูลท่านนั้นก็คือหมายถึง ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคำว่าอัลฮาวาละแบบ มันก็ เป็นชื่อที่ฟุกฮะเขาตั้งแบบย่อมากๆเลยซึ่งย่อจากสองคำเหลือคำเดียวเพราะว่าความหมายของมันก็คือฮาวาละตุดไดนี่ก็คือการโยกย้ายถ่ายโอนหนี้สิน แต่ว่าเขาใช้คำว่าอัลฮาวาละก็เป็นที่รู้กันนะว่าคำว่าถ่ายโอน ในแง่มุมของบรรดานักฟุกฮะนะครับนักนิติศาสตร์อิสลามก็คือหมายถึงการ โยกย้ายถ่ายโอนหนี้สินนะครับ จากอะไรครับความรับผิดชอบของคนหนึ่งไปยังความรับผิดชอบของ อีกคนหนึ่งก็คือจาก ลูกหนี้คนที่หนึ่งไปยังลูกหนี้คน ที่สองนะครับซึ่ง อัลฮาวาละการโยกย้ายถ่ายโอนหนี้สินเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีปรากฏหลักฐานครับ ทั้งจากอันนั้นจะมีปรากฏหลักฐานอยู่ในซุนนะห์นะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือไม่มีในอัลกุรอานแต่ว่ามีอยู่ในซุนนะห์ของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มีเป็นอิจมะเป็นมติ ที่เป็นเอกฉันท์ของปวงปราชญ์ว่าสามารถที่จะกระทำได้เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า อิซาอุตบิอะอะฮัดุกุมอะลา อะลามะลีอิน ฟัลยัตบะเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน ถูกโอนไปหาคนมีนะครับ เขาก็จง อะไรครับโอนอ่อนผ่อนตามนะครับ แล้วก็วะฟีลัฟซินอีกในสำนวนหนึ่งบอกว่ามันอุฮีละบิฮักกิฮิ อะลามะลีอินฟัลยะฮตัล ใครก็ตามที่ถูกโอนกรรมสิทธิ์ของเขา ไปยัง คนที่มีความพร้อม เขาก็จงยอมรับการโอนดังกล่าวนั้น อันนี้อยู่ในอะไรครับ ซอฮีฮ์ บุคอรีนะครับลำดับที่ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะแล้วก็ของท่านอิหม่ามมุสลิม อยู่ในลำดับที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังบันทึกบันทึกโดยท่านอบูฮวานะห์นะครับ ในหนังสือของท่านนะครับ อีกนะครับ แล้วก็ มีนักวิชาการมากกว่าหนึ่งคนนะครับ ที่ บอกเล่าเอาไว้ว่า ทัศนะนี้เนี่ยเป็นเอกฉันท์ครับ ในหมู่ปวงปราชญ์ว่าสามารถที่จะกระทำได้ครับ แล้วก็ในการโอนหนี้นี้เนี่ยวะฟีฮาอิรฟากุนบัยนันนาสการโอนหนี้นั้นเนี่ยมันเป็นการเป็นความสะดวกนะให้กับมนุษย์ วะตัสฮีลุนลิซุบูลิมุอามาลาติฮิมแล้วก็เป็นความ อะไรครับ ง่ายดายนะในหนทาง แห่งการปฏิสัมพันธ์กันของพวกเขานะครับ วะตะซามุฮุนวะตะอาวุนุนอะลาอะลากอฎาอิฮาญาติฮิมและถือเป็นความ อารมณ์อร่วยถือเป็นความ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการที่จะปลดเปลื้อง ความทุกข์ยากเดือดร้อนในหมู่พวกเขาวะตัสดีนี่วะตัสดีดีดูยูนิมแล้วก็เป็นการปลดหนี้ของพวกเขาวะเตาฟีริรอฮัติฮิมแล้วก็เป็นความอะไรครับเป็นการ อำนวยความเป็นการผ่อน ผ่อนคลายนะผ่อนปลนให้กับพวกเขาครับ ซึ่ง บางคนคิดว่าการโอนหนี้นี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ไม่สอดคล้องกับหลักการ กิยาสหลักการกิยาสในอัลอิสลามก็คือหลักการการอะไรครับเทียบเคียงตาม ตัวบทหลักฐานนะเราเคยพี่น้องคงจำได้นะว่าตอนเราเคยอาจจะเคยพูดคำว่ากิยาสนะว่า หลักฐานต่างๆในศาสนาอิสลามเนี่ยมันจะมีอยู่สี่อย่างด้วยกันหนึ่งกิตาบุลลอฮ์สอง สุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์สามก็คืออิจมะมติของปวงปราชญ์นะครับ แล้วก็สี่ก็คือการกิยาสการกิยาสก็คือการเทียบเคียง การอนุมานนะครับก็คือการเอาตัวเอาสิ่งที่ไม่มีตัวบทไปเทียบเคียงกับสิ่งที่มี ตัวบทอย่างเช่นการเอาอะไรครับยาเสพติดทุกชนิด ไปเทียบเคียงกับสุรานะเพราะว่าในยุคของท่านนบีนั้นมันมีแค่ยาเสพติดมันก็มีแค่สุราเท่านั้น แล้วก็ เหตุผลที่เอาไปเทียบเคียงกันคือ แง่ในแง่มุมของความความมึนเมา เพราะว่าสุรานั้นทำให้มึนเมามันก็เลยฮารอมเพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ทำให้มึนเมาก็ถือว่าเป็นฮารอมด้วยเขาบอกว่าบางคนมองว่านักวิชาการบางคนเนี่ยมองว่า เอ๊ะไอระบบของการโอนเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับการกิยาสเลยนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆกับการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนหนี้กับหนี้เนี่ย ซื้อขายแลกเปลี่ยนหนี้กับหนี้อันเนี้ยซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ ต้องห้ามเพราะว่ามันเป็นการอะไรครับ เป็นการซื้อขายกันลอยๆอ่ะนะ แกบอกว่าเฮ้ยฉัน ซื้อข้าวแก ตันหนึ่งนะ แล้วก็อะไร เดี๋ยวถึงเวลา ฉันจ่ายเองนะครับอะไรประมาณเนี้ยเงินก็ไม่ให้นะพูดกันลอยๆซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในหลักการของอัลอิสลาม แต่ว่ากับกรณีของการโอนนะ ก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ อนุญาตนะซึ่งบางคนก็เลยบอกว่าอันนี้มันไม่สอดคล้องกับหลักการกิยาสเลยแต่ว่า ท่านอิบนุลกอยยิมนะรอฮิมะฮุลลอฮ์ ซึ่งเป็นนักวิชาการนักนิติศาสตร์นามโคตรอีกคนหนึ่งเนี่ยนะ กลับมองว่า จริงๆแล้วมันสอดคล้องกับหลักการของการกิยาสนะครับ เพราะว่ามันเป็น ประเภทของการ รักษาสิทธิ์นะครับ มันไม่ใช่ประเภทเดียวกับการซื้อขายมันคนละเรื่องกันจะไปเทียบกับเรื่องของการซื้อขายไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องของการรักษาสิทธิ์นะครับ เอ่อท่านอิบนุกอยยิมกล่าวว่านะครับถึงแม้ว่ามันจะมองดูว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนหนี้สินกับหนี้สินนะครับ แต่บทบัญญัติอิสลามก็ไม่ได้ห้ามในเรื่องดังกล่าวแต่ว่ากฎเกณฑ์ต่างๆกอวาอิดุชชะรอนะ กฎเกณฑ์ต่างๆทางบทบัญญัตินะ บ่งชี้ว่าจะต้องอนุญาตในเรื่องดังกล่าว เพราะว่า มันเป็นการโอนย้ายเคลื่อนย้ายถ่ายโอนนะครับ เอ่อ เอ่อมันเป็นการโอน การเคลื่อนย้ายถ่ายโอนความรับผิดชอบของ ลูกหนี้คนที่หนึ่งนะไปยังอะไรครับลูกหนี้คนที่สองนะครับ ไปยังลูกหนี้คนที่สองนะครับก็คือเออมันเหมือนกับว่าเออคล้ายๆนี่ผมเสริมนะครับเพราะบางคนอาจจะงงก็คือ ประเด็นนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับว่าในกอนะครับ เอ่อมีหนี้อยู่ที่นายขอนะครับแล้วก็นายกเนี่ยก็ไปทวงหนี้นายขอนะ นายกเนี่ยมีหนี้อยู่ที่นายขอในนายขอนะครับหนึ่งพันสมมตินะครับ นายกก็ไปทวงเฮ้ยนายขอฉันขอมาทวง ฉันขอทวงหนี้นะ นายขอก็บอกกับนายกว่าเออ ฉันเองก็มีหนี้อยู่ที่นายคอนะครับ ถ้างั้นฉันโอน อะไรโอน ให้แกเนี่ย ไปเอา ที่นายคอก็แล้วกัน อันนี้เรียกว่าอะไรครับระบบของฮาวาละนะครับการการโอนหนี้นะครับ วะลาตะซิฮุลฮาวาละตุอิลลาบิชูรูตก็บอกว่าการ โอนหนี้นั้นจะใช้ไม่ได้นอกจากจะต้องมีเงื่อนไข อยู่หลายเงื่อนไขด้วยกันครับ เงื่อนไขข้อแรกเลยก็คือ อันตะกูนะอาลาไดนินมุสตะกิริน ฟีซิมมะติลมุฮาลิอะลัยฮิก็คือ เอ่อการโอนนั้นจะต้องเป็นการโอนที่ ไอ้ ลูกหนี้คนที่สองเนี่ยเขา เป็นหนี้กับลูกหนี้คนแรกอยู่ก่อนแล้วนะ แต่ถ้าหากว่าไอ้คนที่สองเนี่ยไม่ได้เป็นหนี้คนแรกนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ไปโอนให้เขาได้นะครับ หรือว่าเป็นหนี้แต่ว่ามันยังอะไรครับ มันยังเป็นหนี้ที่ไม่แน่นอนตายตัว อย่างเช่นเขายังอยู่ในระหว่างการเคลียร์การมีสิทธิ์เลือกอยู่ เช่นที่เราเคยพูดถึงเรื่องอะไรครับการมีอยู่ในระหว่างระยะของการเลือกระหว่างการซื้อขายอันนั้นเนี่ยถือว่ายังใช้ไม่ได้เพราะว่าการเป็นหนี้เป็นสินนั้นยังไม่ แน่นอนตายตัวนะครับ แล้วก็ อะไรครับ การโอนนะ หนี้จากลูกให้พ่อ ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ยกเว้นว่าพ่อจะยินดีหรือว่า เต็มใจ กับการโอนดังกล่าวนั้นนะครับ อยู่เราจะไปบังคับพ่อเขาให้อะไรครับรับหนี้แทนลูกไม่ได้นะถ้าพ่อเขาไม่เต็มใจนะครับ อันนี้ข้อแรกนะครับ อันที่สอง ก็คือ ไอ้ หนี้ ของทั้งสองคนเนี่ยจะต้อง ตรงกันนะครับอิตติฟากุดใดใดในนี่นะจะต้องสอดสอดคล้องตรงกันระหว่างหนี้ทั้งสองก็คือระหว่างหนี้ของ ลูกหนี้คนที่หนึ่งกับลูกหนี้คน ที่สอง ตรงกันในเรื่องใดบ้างนะครับกขคงนะครับ อันที่หนึ่งก็คืออัลจินส์ จะต้องตรงกันในเรื่องของประเภท อย่างเช่นดิรฮัมกับดิรฮัมบาทกับบาทดอลลาร์กับ ดอลลาร์นะครับ หรือว่าอะไรครับ ทองรูปพรรณกับทองรูปพรรณอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ อันที่สองก็คืออะไรอันหนึ่งอันที่หนึ่งก็คือประเภทนะ อันที่สองก็คืออะไรครับลักษณะนะครับ ลักษณะลักษณะของมันลักษณะของหนี้นั้นจะต้องสอดคล้องกัน อย่างเช่นอะไรครับถ้าหากว่าเป็น ทองนะ รูปพรรณก็ต้องเป็นกับทองรูปพรรณอันนี้อันที่สองนะครับ หรือเงิน ที่อะไรครับเป็นเงินรูปพรรณกับเงินรูปพรรณนะ ไม่ใช่อีกอันหนึ่งยังเป็น เงินแท่งอยู่เลยครับ หรือทองแท่งอยู่เลย อันนี้ถือว่าไม่ไม่อะไรครับลักษณะไม่เหมือนกัน อันที่สามก็คือจะต้องตรงกันในเรื่องของเวลา ก็คือเวลาที่จะใช้หนี้เนี่ยจะต้องตรงกัน ถ้าหากว่าสองหนี้เนี่ยไม่ตรงกันอย่างเช่น หนี้หนึ่ง หนี้ของคนหนึ่งมีกำหนดระยะเวลาใช้ที่ตกลงกันไว้ว่าอีกเดือนหนึ่งแต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ย อีกสองเดือนอันนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็ อันที่สี่ก็คือ ปริมาณจะต้องตรงกันในเรื่องของปริมาณข้อขอคองอนะข้องอก็คือในเรื่องของปริมาณครับ เช่น ใน อะไร ร้อยหรือว่าพันพันบาทกับพันบาทนะหรือร้อยริยาลกับ อะไรครับร้อยริยาล ไม่ใช่ว่าอะไรครับเเราเนี่ยเป็นหนี้อยู่ หนึ่งพัน แล้วก็ อีกคนนึงเนี่ยเขาเป็นหนี้เราแค่เก้าร้อยแล้วก็เราจะไปโอน ให้เขาใช้หนี้พันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ อันนี้ถือว่าอะไรครับมันไม่ตรงกัน หรือว่าถ้าหากว่า โอนให้ใช้หนี้บางส่วนเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ อย่างเช่นอะไรครับ โอนให้เขาใช้หนี้ให้เราสัก เขาเขาเป็นหนี้เราพันหนึ่งเรา โอนให้เขาใช้หนี้เราสักห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าว่าเขาเป็นหนี้เราเพียงแค่ห้าร้อยอะไรประมาณนั้นครับแล้วส่วนที่เหลือก็อะไรครับเราก็จะต้องเติมเต็มตรงจุดนั้นครับ อันนี้คือเงื่อนไขข้อที่สองครับ เงื่อนไขข้อแรกก็คืออะไรเขาจะต้องเป็นหนี้เราอยู่ก่อนแล้วอันเงื่อนไขที่สองก็คือจะต้องสอดคล้องกันตรงกัน เงื่อนไขข้อที่สามก็คือความเต็มใจ ของลูกหนี้คนแรก เพราะว่า ไอ้ไอ้ภาระหนี้สินเนี่ยมันเป็นภาระของเขานะครับ เขายินดีที่จะโอนหรือเปล่าอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับ นะครับ เขาให้โอนหนี้สินไปหาอีกคนหนึ่งครับ แต่ว่า ไม่จำเป็นจะต้อง อะไรครับไม่จำเป็นจะต้อง ได้รับความเต็มใจจาก คนที่ถูกโอน ก็คืออะไรครับต้องต้องได้รับความเต็มใจจากลูกหนี้คนแรกแต่ว่าไม่ต้องได้รับการเต็มใจจากลูกหนี้คนที่สองครับ แล้วก็ ไม่ต้อง ได้รับความพอใจจากเจ้าหนี้ด้วยนะครับ ก็คือ เจ้าหนี้นั้นจะต้องอะไรครับ ยอมรับโดยปริยายถ้าหากว่าเขาถูกโอนหนี้ไปหาคนที่มีศักยภาพพอที่จะใช้หนี้ได้แล้วก็ไม่ใช่คนที่เอ่อนี่ขี้เหนียวหนี้ล่าช้าอ้อยอิงครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะเขาจะต้องถูกบังคับให้ยอมรับการโอน แล้วก็ให้เขาเนี่ยไปเรียกร้องสิทธิกับ ลูกหนี้คนที่สองแทนที่จะไปเรียกร้องกับ ลูกหนี้คนแรกของเขาครับ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้จักมักจีกับลูกหนี้คนแรกดีกว่าคนที่สองก็ตามเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามัตลุลกอนีซุลม วะอิซาอุตบิอะอะฮัดุกุมอะลามะลีอินฟัลยัตบะ มุตตะฟะกุนอะลัยฮิ มัตลุลกอนีซุลมุนการ อ้อยอิงล่าช้าประวิงเวลาของ คนรวย นั้น ถือว่าเป็นความอยุติธรรม ก็คืออะไรครับการล่าช้าอ้อยอิงของ ลูกหนี้ที่เป็นคนรวยที่มี มีความสามารถที่จะใช้หนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความอยุติธรรมถือว่าเป็นการอะไรครับเบียดเบียน ข่มเหงรังแกคนอื่นครับ วะอิซาอุตบิอะอะฮัดุกุมอะลามะลีอินฟัลยัตบะและเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านถูกโอน ไปยังคนที่มีมีความพรั่งพร้อมเขาก็จง อะไรครับ โอนอ่อนผ่อนตาม ก็คือจงยอมรับการโอนนั้นมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ แล้วก็วะฟีลัฟซินในอีกสำนวนหนึ่งก็คือ มันอุฮีละบิฮักกิฮิอะลามะลีอินฟัลยะฮตัลใครก็ตามที่ถูกโอนกรรมสิทธิ์ของเขาไปยังคนที่มีความพร้อม เขาก็จงยอมรับการโอนดังกล่าวนั้น วัลมาลีในที่นี้ก็คือฮุวัลกอดิรุอะลัลวะฟาคำว่ามาลีคนที่มีความพร้อมที่เราแปลว่าคนที่มีความพร้อมก็คือคนที่มีความสามารถที่จะใช้หนี้ได้อัลลซีลายุอรอฟุบิมุมาตอละและก็เป็นที่ทราบดีว่าเขาไม่ใช่คนที่ขี้เหนียวหนี้ครับ แต่ถ้าหากว่า ไอ้คนที่ถูกโอนไปเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความพร้อมก็คืออาจจะเป็นคนยากจนขัดสนนะ หรือเป็นคนที่ขี้เหนียวหนี้ตรงนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยครับ ไม่จำเป็นที่ อะไรครับเจ้าหนี้จะต้องยอมรับการโอนดังกล่าวเพราะว่าในการยอมรับการโอนดังกล่าวนั้นจะเป็นการสร้างความเดือดร้อน ให้กับเขา บิฮาดิลมุนาซะบะพอเราพูดกันถึงตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็อยากที่จะนะซีฮะห์ กับบรรดาผู้ที่มีหนี้สินค้างคากับคนอื่นทั้งหลายแล้วเขามีความสามารถที่จะใช้หนี้สินได้เนี่ยให้รีบเร่งในการที่จะเคลียร์หนี้สินของเขาให้กับเจ้าของให้กับเจ้าหนี้ทั้งหลายนะ หรือนะ ให้กับบรรดาอะไรครับ เคลียร์หนี้สินนะ หรือว่าถ้าว่าเขาเป็นอะไรครับถูกโอนมานะ เป็นลูกหนี้คนที่สองเนี่ยก็ควรที่จะถ้ามีความสามารถก็ควรที่จะรีบเร่งในการจัดการดังกล่าว และอย่าได้ อะไรครับทำให้ชื่อเสียงของตนเองนั้นไปแปดเปื้อน กับการ ประวิงเวลาล่าช้าหรือว่าหลบเลี่ยงนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเรามักจะได้ยินการ ร้องเรียนจากบรรดา เจ้าของสิทธิ์นะครับ ถึง อันอะไรครับอันเนื่องมาจากการที่ บรรดาลูกหนี้ทั้งหลายนั้นน่ะประวิงเวลาล่าช้าอ้อยอิงแล้วก็มักง่ายนะกับการ อะไรครับกับการที่จะใช้หนี้โดยที่ไม่มีอุซรไม่มีบทไม่มีอุปสรรค ที่ สมเหตุสมผลตามบทบัญญัติเลยนะครับ แล้วก็ เช่นเดียวกันเราก็ยังได้ยิน เรื่องราวจำนวนมาก ที่ เกี่ยวข้องกับอะไรครับการที่บรรดาคนรวยทั้งหลายนะครับ นั้นล่าช้าอ้อยอิงกับ หนี้ที่ถูกโอนมาให้พวกเขานะครับแล้วก็ สร้างความเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้าอ่อนเพลียและเหี่ยใจนะให้กับบรรดา เจ้าหนี้ทั้งหลายนะ จนกระทั่ง ทำให้การโอนหนี้นั้นเป็นเหมือน ฝันร้ายนะที่ น่ากลัวน่าหวาดผวานะ แล้วก็ทำให้คนจำนวนมากนะ เหนื่อยหน่ายแล้วก็รังเกียจที่จะ ยอมรับการโอนหนี้อันเนื่องมาจากความอะไรครับ อยุติธรรมของ คนบางคนนะครับ วะอิซาซะฮะติลฮาวาละนะและถ้าหากว่าการโอนหนี้นั้นถูกต้อง ตามเงื่อนไขต่างๆนะครับครบถ้วนมีเงื่อนไขครบถ้วนตามที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ย เมื่อนั้นเนี่ยนะครับ หนี้สินนั้นก็จะถูกโอนจาก ลูกหนี้คนที่หนึ่งนะครับ ไปยังอะไรครับลูกหนี้คนที่สองนะครับและเมื่อนั้นเนี่ยไอความรับผิดชอบของลูกหนี้คนที่หนึ่งก็จะหมดไป เพราะว่า ความหมายของการโอนหนี้ก็คือการโอนครับ ไอความรับผิดชอบนั้นจาก คนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจึง อะไรครับจึงไม่มีสิทธิ์สำหรับเจ้าหนี้ที่จะไป อะไรครับกลับไปหาไอ้ลูกหนี้คนแรกเพราะว่าสิทธิของเขานั้นมันได้ถูกถ่ายโอนไปยังคนอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องอะไรครับ มุ่งไปเรียกร้องสิทธิ์กับอะไรครับไปทวงหนี้นะกับไอ้ลูกหนี้คนที่สองที่ถูกโอนไปให้ แล้วก็อะไรครับไปเรียกร้องกันไปตกลงกันอะไรก็แล้วแต่นะครับตามตามที่จะสามารถพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าการโอน หนี้ตามบทบัญญัตินั้นถือว่า เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องรักษาสัญญา แล้วก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการแล้วก็เป็นสิ่งที่มีบทบทบัญญัติให้กระทำได้เพราะว่ามันเป็นการอำนวยความสะดวกนะให้กับมนุษย์ถ้าหากว่าเราฉวยโอกาส ใน บทบัญญัติดังกล่าวนี้ด้วยกับอะไรครับการฉวยโอกาสด้วยกับวิธีการที่ดีที่ถูกต้อง แล้วก็ใช้การโอนนี้อย่างถูกต้องครับ โดยที่ไม่มีการ หลอกลวงไม่มีการ หลบเลี่ยงไม่มีการ อะไรครับใช้ชั้นเชิง เหมือนอะไรเหมือนกับ สุนัขป่าสุนัขสุนัขจิ้งจอกอะไรประมาณนั้นครับ ถ้าว่าเราใช้กันอย่างถูกต้องเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับมุสลิมโดยรวมแต่ถ้าว่ามันใช้ผิดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนั่นแหละจะเป็น จะเป็นความอะไรครับเดือดร้อนให้กับผู้คนตรงนี้ก็ สิ้นสุดเพียงแค่นี้นะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ โอนหนี้ครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนเชิญถามได้นะครับ อัสสลามุอะลัยฮินะมุฮัมมัด